สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The People Show ค่ะ เสาร์ที่ 4 มีนาคมนะคะ อยู่กับโอยดาและก็ยายไหมค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เราก็ต้อนรับ long weekend วันหยุดยาวนะคะ พรุ่งนี้ค่ะ 5 มีนาคมนะคะ จะเป็นวันมาฆบูชากันแล้วค่ะ
ค่ะก็ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ กระทรวงวัฒนธรรมค่ะ เปิดแรลลี่แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม 3 จังหวัดภาคกลาง ราชบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรีค่ะ ชมหนังใหญ่วัดขนอนนะคะ แหล่งโบราณสถาน และคอนเสิร์ตจากศิลปินและการแสดงจากศิลปิน กิจกรรมเชื่อมโยงเส้นทางท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม 3 จังหวัดนะคะ ซึ่งเส้นทางเนี่ยก็ได้แก่ราชบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรีค่ะ พร้อมกับเยี่ยมชมสินค้าภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมนะคะ CPOT CCPOT จาก 3 จังหวัด ชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมหนังใหญ่ วัดขนอนอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะคะ แล้วก็การแสดงของเยาวชน และกลุ่มศิลปินพุทธไทยสวรรค์จังหวัดกาญจนบุรีโดยในช่วงเย็นค่ะมีพิธีมอบรางวัลแก่ผู้ชนะการแข่งขันนะคะ พร้อมกับชมการแสดงจากแม่ขวัญจิตศรีประจันศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงเพลงพื้นบ้านอีแซวประจำปี 2539 นะคะ และก็การแสดงคอนเสิร์ตปาวลีพรพิมลและการแสดงมือฉิ่งเมืองสุพรรณอีกด้วยค่ะ โดยงานนี้นะคะจะจัดขึ้นค่ะในระหว่างวันที่ 25 ถึง 26 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็คือจัดไปแล้วนะคะ และวันนี้ค่ะเรามีบทสัมภาษณ์นะคะของคุณยุพาทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ก็จะมาพูดถึงงานที่จัดขึ้นมาฝากกันค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
สำหรับโครงการเส้นทางท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมเชิงสร้างสรรค์นะคะ กลุ่มอารยธรรมทวารวดีนะคะ อันได้แก่จังหวัด ราชบุรีนะคะ สุพรรณบุรี แล้วก็จังหวัดกาญจนบุรี 3 จังหวัดนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวัดนำร่องในเรื่องของเส้นทางท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็สำหรับในวันนี้ก็นับว่าได้รับความสนใจนะคะ จากผู้เข้าร่วมกิจกรรมเป็นอย่างยิ่ง การจัดกิจกรรมครั้งนี้เพื่อเป็นมิติในเรื่องของการท่องเที่ยวการสร้างรายได้ให้กับชุมชน โดยนำทุนทางวัฒนธรรมในแต่ละพื้นที่มานำเสนอนะคะ ให้กับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเที่ยวชมในแต่ละพื้นที่ต่อไปในอนาคตนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าทุกๆท่านนะคะจะได้มาเที่ยวชมนะคะ แล้วก็ได้มาสัมผัสการต้อนรับอบอุ่นกลิ่นอายของวัฒนธรรมไทยที่มีอยู่ทั่วตลอดเส้นทางนะคะ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านได้มาเที่ยวชมกันนะคะ